สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ ก็มีท่านี้ด้วยเนาะ วันนี้นะคะก็จะมาเตรียมรถส่งมอบนะคะ เป็น Everest Wildtrak นะคะ สดๆ ร้อนๆเลยนะคะ ใส่ชุด Victor เข้ามานะคะ ตัวนี้ก็ติดฟิล์มเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันเลยนะคะ กับราคาค่าตัวก่อนเลยนะคะ 1,899,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะสีพิเศษเพิ่ม 12,000 บาทนะคะ ในรุ่นของสีขาวนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ค่ะเป็น 2.0 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้ก็เท่ากับตัวไทเทเนียมนะคะ แต่มีการ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็เลยมีราคาต่างกัน 25,000 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะตัวนี้เครื่องยนต์ไปแล้วราคาไปแล้วมาดูการตกแต่งกันเลยนะคะ เอาที่เพิ่มเข้ามานะคะ เป็นตัวกระจังหน้าที่เพิ่มเข้ามานะคะ เดิมๆลุงก็จะไม่ค่อยได้ลงลึกแล้วนะคะ ขอแบบเป็นคลิปสั้นให้ลูกค้าแค่ชุดแต่งนะ กระจังหน้านะคะจะใส่เป็นสี two-tone นะคะ ขาวตัดขอบดำตัดขอบขาวแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นฟอนต์ FORD นะคะ หรือว่าเรียกว่าทรง Raptor นั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ตัวรังผึ้งนะคะ ใส่มาทั้งเซตเลยนะคะ อันเดิมชิ้นเดิมนะคะ เราถอดเก็บไว้ให้ลูกค้าเอากลับบ้านไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าใหม่เลยนะคะ ไฟ LED นะคะใช้งานได้นะคะอะคริลิกตรงนี้มีมาแล้วจากโรงงานนะคะ แล้วก็ขยับมาด้านล่างชุดแต่งวิกเตอร์เลยนะคะ ชุดแต่งตัววิกเตอร์นะคะนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ลายใหม่นะคะ หรือว่าแบบใหม่นะคะที่ทำเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ทั้งซุ้มล้อด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะกันชนท้ายแล้วก็สปอยเลอร์มีทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกัน7ชิ้นด้วยกันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นสติกเกอร์นะคะที่แปะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะคะสำหรับไฟนะคะ บอกคร่าวๆแล้วกันนะคะ ไฟจะเป็นไฟ matrix นะคะ หรือไฟอัจฉริยะนะคะ ไฟ daytime นะคะ มีมาให้เรียบร้อย ใส่ครอบไฟหน้านะคะ ให้เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาเรียบร้อยนะคะอ่ะมาดูด้านข้างเลยค่ะ ลุงจะใส่ แม็กนะคะ เป็นของ เขาเรียกว่าลายเขากวางเนาะอ่ะนะคะ หรือว่า เน้นไปที่ยางดีกว่าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นยางของโตโยต้านะคะ แม็กลูกค้าเลือกลายไหนก็ได้นะคะ แต่ว่ายางลูกค้าเลือกยางดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องชมลูกค้านะคะ ว่าจับคู่จับ match มาแบบดีมากๆหาข้อมูลมาดีนะคะอ่ะตัวนี้เป็นซุ้มล้อนะคะที่มากับชุดวิกเตอร์นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ขนาด 3 นิ้วเลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้บอกไปแล้วนะเดี๋ยวหาซีรีส์ยางให้ไม่ใช่อะไรนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265/50 R20 นะคะเผื่อใครอยากได้สเปคนี้นะคะ ก็เข้ามาดูในคลิปนะคะ แล้วก็ไอ้นี่ได้เลยนะคะฟังคลิปดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าลุงไม่ได้แปะไว้ตรงด้านหน้านะคะ บางทีเข้ามาแบบ ยางนี้ซีรีส์นี้อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยลุงก็จำไม่ได้ทุกคันนะคะมานะคะตอนนี้มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่บอกไปนะคะ ก็จะเป็น ตัวแก้มข้างนะคะ กล้อง 360 องศา blind spot นะคะส่วนที่ติดเพิ่มนะคะแล้วเป็นเบ้ามือจับนะคะ กันสาดนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมีความแตกต่างจากตัว ไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้ก็จะคือราวหลังคาด้านบน ราวหลังคาด้านบนที่มีความยกสูงขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะแม็กจริงๆนะคะ ลายเดิมนะคะ ขอบ 20 เขาก็จะมีความต่างกันในรุ่นของไทเทเนียมกับตัว Wildtrak นะอ่ะมาดูด้านในเลยค่ะ เพราะว่าความแตกต่างมันอยู่ด้านในนะคะ อ่ะ เกียร์เหมือนกันค่ะ เกียร์ e-shifter เหมือนกันนะคะ แต่ที่แตกต่างคือการตกแต่งที่ลุงบอกไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ หรือว่าเหลืองนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเรียกนะคะ เบาะนะคะจะตกแต่งเป็น Wildtrak เลย ปั๊ม Wildtrak เลยนะคะ ก็จะเป็นโลโก้แบบนี้เลยนะคะ ก็พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นไฟฟ้านะคะ ปรับสีระดับเหมือนกัน หน้าจอ 12.4 นิ้วเหมือนกันเลยนะคะ ให้ดูประมาณนี้ค่ะการโหมดการขับขี่ก็เป็น 6 โหมดเหมือนกันนะคะ ไฟ ambient light มีมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ในรุ่นนี้ก็เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ท้ายก็จะเป็น kick sensor นะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ signature นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้รุ้งพามาชมชุดแต่งนะคะวิกเตอร์นะคะ ในรุ่นของ e v e r e s t เท่านั้นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดอกเบี้ย 1.99 มีให้นะคะ แต่ว่าดอกเบี้ย 0%นะคะ ต้องทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ จองและรับรถภายในเดือนเท่านั้นนะคะ จองและรับรถเลยนะคะลุงก็จะมีชุดแต่งวิกเตอร์ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถปลายปีหรือว่าปีหน้านะคะ สามารถจองนะคะล็อกโปรไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็ดูฤกษ์รับรถอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ลุงก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไฟหน้านะคะสำหรับในรุ่นของ Everest Sport นะคะจะเป็นระบบโปรเจคเตอร์ให้เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะสำหรับในรุ่นของ Everest Sport นะคะความเป็นรถจะเป็นล้อรางเทียมนะคะในส่วนของคิ้วล้อที่ติดตั้งมาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะก็ติดมาด้วยเป็นสีดำค่ะ